การไล่ล่าในท้องนา งูลายแดงกับกบผู้ไม่ยอมแพ้ ฤดูฝนทำให้ทุ่งนากลายเป็นระบบนิเวศขนาดย่อม น้ำขังตื้นๆ เต็มไปด้วยชีวิต แมลงบินเหนือผิวน้ำ ลูกอ๊อดแหวกว่าย และนักล่ากำลังเฝ้ารอ มุมมองเชิงนิเวศ ทุ่งนาไม่ใช่แค่พื้นที่เกษตร แต่มันคือระบบนิเวศที่ซับซ้อน งูควบคุมประชากรกบ กบควบคุมแมลง แมลงส่งผลต่อผลผลิตข้าว ทุกชีวิตเชื่อมโยงกัน ใต้เงาต้นข้าว งูตัวหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบ มันคืองูลายแดง หรือที่รู้จักในทางวิทยาศาสตร์ว่า Rhabdophis subminatus ผู้ล่าแห่งคันนา งูลายแดงเป็นงูขนาดกลาง ลำตัวมีเกล็ดสัน Keel scales มีสีแดงหรือส้มเด่นบริเวณคอ มันไม่ใช่งูที่ดุร้ายโดยธรรมชาติ แต่มันคือผู้ล่าเฉพาะทาง โดยเฉพาะสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก วันนี้เป้าหมายของมันคือกบในนาข้าว เสียงกบร้องดังแว่วมา เป็นเสียงเรียกคู่ แต่สำหรับงู นั่นคือเสียงระบุตำแหน่งเหยื่อ งูชูหัวเล็กน้อย ลิ้นสองแฉกแลบออก เก็บโมเลกุลกลิ่นเข้าสู่อวัยวะรับกลิ่นพิเศษ Jacobson's organ มันค่อยๆเลื้อย ลดแรงสั่นสะเทือนให้ต่ำที่สุด กบไม่ใช่เหยื่อที่ไร้ทางสู้ มันมีขาหลังทรงพลัง พร้อมกระโดดได้หลายเท่าความยาวตัว ทันทีที่เงางูเคลื่อนใกล้ กบรับรู้แรงสั่นสะเทือน มันกระโดดลงน้ำ ผืนนาตื้นเพียงแค่เซน แต่นั่นเพียงพอให้เกิดการไล่ล่า งูว่ายน้ำได้ดี ร่างกายเป็นคลื่นเอส ขับเคลื่อนอย่างมีประสิทธิภาพ กบกระโดดขึ้นฝั่ง แล้วกระโดดลงน้ำอีกครั้ง นี่คือกลยุทธ์สลับสภาพแวดล้อม ทำให้นักล่าใช้พลังงานมากขึ้น งูเริ่มเหนื่อย การไล่ล่าใช้พลังงานสูง อุณหภูมิร่างกายชินกับสิ่งแวดล้อม หากเสียพลังงานมากเกินไป มันอาจต้องล้มเลิก แต่สัญชาตญาณยังผลักดันต่อไป เวลาผ่านไปหลายนาที กบเริ่มช้าลง กล้ามเนื้อขาหลังเริ่มล้า งูไม่เร่งความเร็ว มันรอจังหวะผิดพลาด แล้วจังหวะนั้นก็มาถึง กบกระโดดพลาด ตกใกล้ระยะพุ่ง งูพุ่งกัดอย่างแม่นยำ งับบริเวณลำตัวด้านข้าง งูลายแดงไม่มีพิษรุนแรงเท่างูพิษเขี้ยวหน้า แต่มันมีเขี้ยวหลัง และน้ำลายมีสารที่ช่วยให้เหยื่ออ่อนแรง กบดิ้น ร้องเสียงแหลม กระบวนการกลืน นี่คือช่วงเวลาที่ดูช้า แต่เต็มไปด้วยกลไกชีวบรวิทยาอันซับซ้อน ขากรรไกรของงูไม่ได้ยึดติดแข็ง มันยืดหยุ่น กระดูกขากรรไกรลำตัวล่างแยกอิสระ เคลื่อนไหวสลับซ้ายขวา เหมือนการเดินไปบนเหยื่อ กบค่อยๆหายเข้าไป ขาหลังที่เคยกระโดดหนี ค่อยๆถูกกลืนตามเข้าไป ใช้เวลาหลายนาที ก่อนหายวับเข้าไปทั้งตัว หลังการล่า งูเลื้อยขึ้นคันนา ท้องป่งชัดเจน ตอนนี้มันต้องการความสงบเพื่อย่อยอาหาร การย่อยอาจใช้เวลาหลายวัน เอนไซม์และกรดในกระเพาะจะสลายกล้ามเนื้อและกระดูก เหลือเพียงส่วนที่ย่อยไม่ได้ มุมมองเชิงนิเวศ ทุ่งนาไม่ใช่แค่พื้นที่เกษตร แต่มันคือระบบนิเวศที่ซับซ้อน งูควบคุมประชากรกบ กบควบคุมแมลง แมลงส่งผลต่อผลผลิตข้าว ทุกชีวิตเชื่อมโยงกัน บทสรุป การไล่ล่าไม่ใช่ความโหดร้าย แต่คือกลไกของสมดุล กบสู้สุดพลัง งูไล่ล่าไม่ยอมแพ้ ชัยชนะในวันนี้เป็นของงูลายแดง แต่ในทุ่งนาแห่งนี้ วงจรชีวิตยังดำเนินต่อไป พรุ่งนี้อาจเป็นอีกเรื่องหนึ่ง